สวัสดีครับวันนี้เรามาดูชุดอินเวอร์เตอร์นะครับที่ได้ลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนนะครับไม่มีไฟฟ้าก็จัดเต็มครับชุดไฟ ที่ผมทำไปนะครับ ชุด สอง เค นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์สองกิโลวัตต์นะครับตอนนี้ก็เปิดมีไมค์ลอยมีชุดมินิคาราโอเกะนะครับแล้วก็ตู้คอลัมน์สองชุด แล้วก็มีไฟนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะทั้งคืนไหมนะครับก็เป็น ชุดร้องคาราโอเกะนะครับ มาดูการกินกำลังวัตต์นะครับ กินอยู่ประมาณช่วงที่มีเบสหน่อยนึงนะครับมันไม่เยอะหรอกนะครับกินอยู่ที่ประมาณไม่เกินสองร้อยวัตต์ เดี๋ยวผมจะลองเร่งขึ้นไปอีก อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ที่เปิดอยู่นะครับ เป็นพื้นที่ที่ไม่มีไฟเป็นชุดแค่นี้เลย นะครับมาดูกันว่าจะได้สัก กี่ชั่วโมงกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวเต็มกันอีกทีนะครับอันนี้ให้ดูกันเท่านี้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อจะตีสองแล้วนะครับก็ เอ่อยังใช้งานได้อยู่นะครับก็มีคอมพิวเตอร์ มีไมค์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้ไฟไปเท่าไหร่นะฮะ ก็ที่มิเตอร์นะครับตั้งไว้นะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูที่หน้าจอตรงนี้ครับ เราใช้ไฟไปทั้งหมดนี่นะครับ หนึ่งจุดสองหก กิโลวัตต์ก็คือก่อนเนี่ยผม reset เป็นศูนย์แล้วนะครับใช้ไฟทั้งหมด หนึ่งจุดสองหก กิโลวัตต์นะครับยังเปิดได้ครับ ยังเปิดได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะปิดเครื่องแล้วนะ ส่วนไฟก็ยังเปิดอยู่นะครับ ชุดนี้ก็ไม่ดับเครื่องนะครับเปิดไว้อย่างนี้เลย นะก็จะปิดแค่เครื่องเสียงนะครับใช้ยาวๆเลยครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับของ power box นะฮะก็ยาวเลยนะครับ ยาวตั้งแต่ หัวค่ำแล้วนะครับจนถึงตอนนี้ ก็เป็นเวลาสมควรนะครับก็ ใช้งานได้ยาวๆไม่มีดับเลยนะครับไม่มีตัดไม่มีดับเลย ก็ยังใช้งานได้นะครับสำหรับชุด power box ตัวนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับหลังจากที่เปิดเมื่อคืนนะครับ ตั้งแต่หกโมงถึงประมาณตีสามกว่าๆนะครับตีสองกว่าๆ ก็มาดูกันนะครับว่าใช้ไปเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับใช้ไปทั้งหมด เอ่อ หนึ่งจุดสองหก เค วัตต์ก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ กิโลวัตต์เอ้ยวัตต์นะครับไม่ถึงกิโลวัตต์กิโลก็คือ หนึ่งจุดสองหก นะครับตรงนี้ หนึ่งจุดสองหก กิโลวัตต์ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ ก็ยังใช้งานต่อได้สบายๆนะครับอยู่ เก้าสิบหก ก็คือโวลต์มันแข็งนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะใช้ได้อีกสักประมาณสักหนึ่งหน่วย นะครับสักหนึ่งหน่วยมันก็น่าจะโวลต์ตกแล้ว ก็ยาวๆนะครับเปิดลำโพงเปิดอะไรอยู่แคมปิ้งกัน นะครับใช้ใช้ได้ยาวๆครับ ถือว่าผ่านไปเลยนะครับตัวนี้ เป็น แบตชิโนโพลียี่สิบสี่โวลต์ร้อยแอมป์มือสอง นะฮะก็ลองคลาวเกะกันทั้งคืนเลยไปแคมปิ้งนะครับถ้าไม่เปิดแอร์ก็สักสองวันได้นะครับ ประมาณนี้ครับ